โอ้ประกอบท่อเกือบเสร็จแล้วครับ หอนจัดแน่นอน โอ้ ฝั่งนี้ทำอะไร ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม จับน็อตใหม่แล้วครับตรงนี้นะครับ ท่อไปซื้อมาแล้วครับ นี่นะครับ2 นิ้วครึ่งครับ220 บาท ดูจะใส่ได้ไหม2 นิ้วครึ่งทำไมเหมือนท่อมันเล็ก
ลองโรสได้เคยนะ
เดี๋ยวให้ช่างเจจัดการครับ อันนี้จะเป็นท่อแยกใช่ไหมช่างเจ
ครับผม
แยกตรงไหนนี่ ตรงกลางเลยวะ
ครับ แยกหน้าเรา
หน้าเพลา โอ้ เนี่ยแฟด2มันพอดีแล้วเนาะ แฟด3มันน่าจะใหญ่ไปครับ นี่ ใส่คออ่อนด้วยครับ
เข็มขัดมันอยู่ช่วงไหนเมื่อกี้ช่วงนี้ไหม ได้ขีดมาไหม
นี่ก็จะเป็นเข็มขัดนะครับรัดท่อ ก็ใช้เลสหมดเลยครับ อันนี้ก็รัดหม้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ใส่คออ่อนครับ ของมันต้องมี
เนี่ยถ้างานเยอะจะรับงานอ่ะถามก่อนเนอะผมบางทีงานเราค้างอยู่ เอาของลงแล้วไม่ได้ทำเลยจะว่ากันงี้ นี่ถามก่อนงานตรงเนี้ย ว่าเรามีงาน
ทำท่อนี่สำคัญมากครับคออ่อนนะครับ กันท่อฉีกได้นะครับ ครึ่งวันแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้เรียบร้อยครับ นี่
เขาอ่อนเขาอ่อน
อ่อนจริงไหม
อ่อนจริงเลย
เอาใส่ได้ หน้าที่ของช่างอาร์มครับ
ลมรั่ว
ฮะ
ลมรั่ว
โอ้ มันไม่รั่วหรอกตรงนั้นตัวเปิดลม หรือมันรั่วตรงนั้น มันรั่วอยู่ป่ะ
ครับได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอ๋อ อันนี้จะเดินเลสหมดเลยครับ เลสทั้งยวงนะครับก็ จะเดินออกตรงนี้ครับ เดินออกข้างคัสซี เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับเรือไถ
สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นท่อแยกครับผม
โอ้
เสร็จเรียบร้อยครับแฝดห้า บะดามดิ
น้ำเลย
ฮะ
น้ำ เอ้ยก็ไม่ได้เส้น
ต้องดามนี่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 
อันนี้ตัวสุดท้ายเลยเนาะ
ต้องใช้เวลาโอ้โหน่าจะทั้งวันเลยครับวันนี้ กว่าจะได้แต่ละชิ้นครับ
สี่คนไม่ได้ไฟ อ๋อตัดตรงนี้มาก่อน
ท่อนี้ เลสแท้ไหมหรือเหล็กชุบ
เลท304เลยครับ
เลส304เลย มีเหลืองมีอะไรไหม ไม่มี
ทำนานๆไปไม่แน่หรอ
<laughs> ไล่ประกอบท่ออยู่ครับ เวลาเชื่อมต้อง หลับตาปึ๊บ ใส่แว่นไม่ได้ปะ
มองไม่เห็นเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
ครับ นี่มองไอ้ปลายเล็กๆดิ
มองปลายเล็กๆไม่เห็นเลย
ครับใส่แว่นมืดตึ๊บเลยเนี่ย
อ๋อ
ตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันไม่ได้เลยเนาะ ต้องหลับตาเอา
หลับตาเอา
หลับตาเอายี่พูดน่าคิดเถอะวะ
หลับตาเอา
ประมาณไหน
นี่หรอ มันจะโหลดไปตามนี้เลยจะไม่ต้องตัดอันนี้ไง เนี่ย
แล้วฝั่งนู้นอ่ะขึ้นบน
ฝั่งนู้นก็ข้ามเรา
ข้ามเพลา
ครับ นู้นข้ามเราไปออกตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยต้องทำอันนี้สองตัว
นายได้วางใหม่ดูดิ
ยิงยาวเลยเนี่ย
โอเค
เราช่างอาร์มก่อน
ช่างอาร์มทำอะไร
ช่างอาร์มใส่เหล็กรัด
โอ้ ต้องรัดเยอะๆครับท่อนะครับไม่งั้น มีสิทธิ์ขาดฉีกได้ครับ อันนี้ก็น่าจะใส่ตอนเสร็จแหละ หลุดได้ยังไง จริงๆมันไม่ได้หลุดอยู่อย่างนี้หรอกอันนี้ช่างเจดึงออกมาเฉย อันนี้ไอน้ำมันเครื่องหรือเปล่า ท่อนี้น่าจะสั้นเกินไปครับมันต้องท่อยาวประมาณนี้เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ